เอ่อกลุ่มพลังงานน้ำ
กลุ่มพลังงาน
น้ำมันพวก
น้ำมันโอเค
แก๊ส อ่ะ
ปีหน้าปัง ก็ไม่รู้สินะ
โอ้ยหัวที่ว่าพี่
บอกแล้วว่าอย่าประมาท ปีหน้าเนี่ยมันมีพลิกผันสูงในช่วงกึ่งกลางของปี
รอแล้วตกแล้วซื้ออ่ะ
ก็ก็เนี่ยหัวทิ่มแว่นเว่นล่วงเลยพี่แว่นพี่ล่วง
นี่ จริงๆเอ้ยพี่เกิดวันจันทร์นี่รอด
เอาเหรอ
ต้องเตือนอีกทีพี่เกิดวันจันทร์
อ่านะ
เออ คือทุกคนคาดว่าเซ็ตจะไปถึงพันเจ็ดคือหนูอยากรู้ว่ามันจะไปจริงๆหรือเปล่า
อ่ะเซ็ตจะไปถึงพันเจ็ดจริงๆหรือเปล่านะคะ
พันเจ็ดห้าสิบอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ถึงพันเจ็ดไหม
พันเจ็ดร้อยอ่ะ
ถ้าถึงพันเจ็ดเนี่ยให้ขึ้นรูปภาพที่มีความหมายดี ถ้าไม่ถึงให้ขึ้นรูปภาพความหมายไม่ดีไปเลย
อ่ะ
ถึงไหมปึ้ง ถึงปะ
คืออะไร
รูปอะไรอ่ะ
ดูไม่เป็นมีดอกไม้
เป็นรูปผิดหวังนะ
อ๋อเหรอไม่ถึงไม่ถึง
ก็นี่ไงมีไอ้ผู้ชายคนนี้สมหวังไอ้นี่
เป็นรูปผิดหวังนะ
ไอ้นี่ได้ผู้หญิงคนนี้ไปไงไอ้นี่ก็ไม่ได้ไง
เอออันนี้อันนี้เรื่องในบ้านพี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ
เรื่องบ้านพี่พี่กอดสองคนเลย
อ๋อโอเคโอเค ยังผิดหวังอยู่ค่ะ
พันหกห้าสิบอะคะ
ยังผิดหวังอ่ะพันหกห้าสิบเริ่มเริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้วเว้ย แล้วสิบหกห้าล่ะ แตะไหมอืม ยังเจ็บอยู่นิดๆเลย
โอ้โหไพ่
ปีหน้านะ
นี่วันหลังขอให้มันต่ำกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมไพ่อ่ะ
เอาเอาสิบหกเลยได้ไหมสิบหก
มึงจะตัดกรอบทำไมซะลึก จะได้ซื้อไปใช้ดูดวงบ้าง
ลองลองดูไหม สิบหกท้วนแตะได้ไหม อ๋อเนาะลดลงมานิดนึงเนาะสิบหกท้วน
พันหก
เออพี่คะสิบหกท้วนเอาให้รอด
ต่ออีกสิบหกสองศูนย์ก็แล้วกัน
จ้ะ
ท้วนนึงอ่ะสิบหกท้วน
พันหกใช่ไหม
คือแต่สิบหกท้วนได้ก็ชื่นใจละ
โอเค
สิบหกท้วนปัง ได้ ได้แต่ขออีกใบหนึ่งนะเพื่อความชัดนะบางท่านอาจจะงงเฮ้ยไพ่มันหมายถึงอะไรปั้ง
ไพ่มาบอกสูบกัญชา
ต้องบอกแล้วว่าได้
ได้
มันได้เมื่อวันก่อนแล้วพันหกร้อย
เออเอาเอา
เมื่อวันก่อนแตะแล้วใช่ไหมฮะเมื่อวันก่อน
แต่ว่าถ้าถึงหนึ่งเจ็ดห้าไม่น่าถึง
ค่ะ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์อ่า
เออ
คะ
ครับ
ตลาดขึ้นดีจังเลยเนาะ
ใช่
โอ้โหทะลุมาหนึ่งห้าศูนย์หกแล้วนะ
ใช่
แล้วแบบนี้จะเป็นแบบไหนต่อ
ก็ มันก็ยังอยู่ในช่วงของการขึ้นต่อได้อยู่เป็น rebound นะครับ
ค่ะ อืมอืม
เหมือนที่คุยกันมาตั้งแต่วันจันทร์นะฮะถือถึงตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกลางวันนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อวานมันมีสัญญาณซื้อขึ้นมาแล้ว ก็มันก็ขึ้นของมันไปได้นะครับ
อืม
ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ว่าไปเป็นวันๆไป นะครับแต่ต้านต่อไปก็
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
อืมว่าไปทีละ
อืม
step นะครับ
อืม ๆ วูบวาบ แล้วพวกที่ทำ future เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้กลยุทธ์ future
future ก็ที่เราให้ให้จุด stop loss ไว้นะครับ ของขา short นะครับ คือเรา short มาตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วเราให้ stop loss ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปด
อืมๆ
ใช่ไหมครับ ก็ต้อง stop loss ไปนะครับ
อือ ๆ ๆ
อ่า stop loss เราอยู่ที่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปด
Stop ขา short นะ
อ่าขา short stop loss ไปแล้วนะครับ
เออ ไม่รู้ใคร stop ไปบ้างเนี่ย
สัญญาณ long เรามาจาก เก้าเจ็ดหนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็
ค่ะ
stop loss เราก็คืออยู่ที่นะครับ เก้าเจ็ดแปด นะฮะ
อืม
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปดจุดเจ็ด นะฮะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ขา long ตัว เก้าเจ็ดแปดจุดเจ็ด ให้ขา short ตัว เก้าเจ็ดแปดเจ็ด ก็ต้อง stop loss แล้วก็ long กลับเข้าไปนะฮะ
อืม
เราจะเห็นว่าวิธีนี้อธิบายให้ฟังนะฮะ เราจะ short มาที่ เก้าเจ็ดหก เก้าหกหก แต่พอ เก้าเจ็ดแปด เรา stop loss แล้วเรา long เข้าไป เห็นไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะกลับกลายเป็น position ที่ไม่เสียอะไร เห็นไหมครับ เพราะตอนนี้มัน
อืม
เก้าแปดแปด ถูกไหมครับ
ค่ะ
ขาดทุนไป สิบ จุด แต่เรากำไรกลับมา สิบ จุด อันนี้ อันนี้ระบบมันบอกว่าต้องทำแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันบอกว่ายัง
ค่ะ
long อยู่นะฮะ ยังไม่มีสัญญาณ short นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำตามระบบอ่ะ พอมัน เก้าเจ็ดแปด เก้าแปดศูนย์ ปุ๊บก็ต้อง long เข้าไปเลย นึกออกไหมครับ
อืม
ส่วนข้างล่างก็ stop loss ไป แล้วก็กลับเป็นขา long เลยนะฮะ สัญญาณอันนี้จะอยู่ใน daily chart นี่เป็นระบบของเรา เราทำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราคุย
อืมค่ะ ๆ
ที เฟก เนี่ย ใน ฟังเราพูดเนี่ยก็เป็นระบบของเรา คนอื่นก็จะเป็นระบบของเขาถูกไหมครับ ของเราระบบของเราเป็นแบบเนี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นฟังเราถ้าเข้าใจระบบเรา มันก็ทำตามเราไปนะครับ ไม่ใช่บอก เออตรงนี้ขาดทุนนี่ขาดทุน
อืม
เราเล่น ทีเฟก เราไม่มีกำไรขาดทุนนะครับ
อืม
เราทำตามระบบนะฮะ
ค่ะ อา
ถือว่าตอนนี้เป็น long นะครับ
ค่ะ เป็นรอง
long มาตั้งแต่เก้าตั้งแต่ถ้าเป็น สัญญาณ long เราก็คือเกิดเมื่อวานตอนเย็นนะครับ เก้าเก้าเจ็ดสอง
ค่ะ
นะฮะ แล้ว stop loss ก็วันนี้ stop loss ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เก้าเจ็ดแปด ถึงเก้าเจ็ดแปด ก็ก็ทำ ทำ position ตรงข้ามไปเลยนะฮะ
อืม
ถือ long อยู่ครับตอนนี้นะฮะ
ถือ long นะคะ
ใช่ ก็ถือมาตั้งแต่
อืม
เก้าเจ็ดแปด นะครับ
ถ้า เก้าเจ็ดแปด นี่ก็ เอ่อ take profit ได้หรือยังคะ
ใช่
เก้าแปดเก้า อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยังไม่ไม่บอกให้ take นะ
อ้าว เหรอ
ยังไม่บอกให้ take นะฮะ
อืม
มันเบรกเก้าแปดเจ็ด ด้วยนะฮะ มันยังไม่บอก take มันบอกว่าตอนนี้มันเป็น long อยู่นะฮะ
ค่ะ
มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเวลา short เดี๋ยวมันจะบอกเอง
อ๋อ
นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราจะ short ตามตามตามแนวต้านนะฮะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
เก้าเก้าสอง อันนี้คือเป็นการ short ตามตามแนวต้าน ให้สังเกตว่าถ้าถ้า
อืม
ถ้าวันวันจันทร์ใช่ไหมครับ มันเขี่ย high สูงกว่า เก้าเก้า เขี่ย เก้าเก้าศูนย์ แล้วกันนะเนี่ย มันก็จะขึ้นไปประมาณ เก้าเก้าสอง ซึ่งเราสามารถที่จะ เราลองมาแล้วจะปิดไปก็ได้นะครับ แล้วรอย่อ
ค่ะ
long ระหว่างวัน นะครับ
อืม
รอรอย่อ long แล้วก็เล่นเป็นขาขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นระบบของมันนะฮะ
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็คือเราไม่ถือ short แล้วนะเรา stop loss ไปแล้วนะฮะ
อืม
แล้วเราก็ long ก็ก็เท่ากับว่าเราถือ long อยู่ตรงจุดที่แพงสุดก็คือก็คือเก้าเจ็ดแปดคือเก้าเจ็ดเก้าแล้วกันนะครับเราไม่มีใครถือ long สูงกว่าเก้าเจ็ดเก้านะครับพอพอทำปุ๊บระบบเราจะสั่งให้ทำปึ้งทันทีเลยตรงเก้าเจ็ดเก้าจุดแปดจุดเจ็ดนะครับ
ค่ะๆ
เราถือ long อยู่ตอนนี้นะฮะ
อืม
แล้วถ้าถามว่าแล้วถ้าวันจันทร์มันลงเลยเราก็รับผิดชอบไงว่าเราจะ stop loss ตรงไหนนะครับ
อืม ก็ต้องรอดูวันจันทร์หรือว่าดูตรงนี้เลย
ใช่ ตอนนี้เราก็ยังถืออยู่ stop loss ของวันจันทร์อยู่ที่ เก้าเจ็ดเก้าจุดสี่ นะฮะ
อาเดี๋ยวจดไว้ก่อนก็ได้
ถ้าวันจันทร์มันต่ำกว่า เก้าเจ็ดเก้าจุดสี่ เราก็ stop loss
อา
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
คือแต่ตอนนี้มันยังไม่บอกมีสัญญาณให้ short คือเราลองมา
อืม
stop loss ก็คือเราต้อง short close ถูกไหมครับตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณ
ค่ะ
short แสดงว่ามันยังขึ้นต่ออยู่นะฮะก็เราก็ไม่ไปเก็งข่าวว่าอะไรทั้งหมดนะฮะ
อืมๆ ค่ะๆ
แต่เราจะมองขึ้นต่ออยู่พอพอพอเราลองปุ๊บเรามองขึ้นละนะฮะมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆจนมันมีสัญญาณแล้วก็บอกอันนี้มันเกิดตรงสัญญาณแนวต้านพร้อมด้วยแท่งเทียนหนึ่งแท่งอันนี้เป็นสัญญาณสัญญาณที่จะปิดปิด long แล้วนะคือ short close นะฮะระบบเราจะบอกทั้งหมดนะระบบเราจะประกอบด้วยแท่งเทียนกับสัญญาณ stop loss นะครับซึ่งถ้าฟังต่อเนื่องมาก็จะเห็นว่าเออมันน่าศึกษาว่าระบบมันเป็นยังไงนะ
อืม ค่ะ อืม
นะครับคนเข้าใจ ทีเฟกว่าต้อง short ตรงไหน long ตรงไหนเราเล่นไปทุกทุกวันอย่างเงี้ยนะอันนี้มันเล่นไม่มีทางกำไรหรอก
แล้วแล้วรอพี่นิพนธ์บอกแบบนี้
ครับ
ได้ไหมล่ะ?
มันต้องรู้เองฮะมันไม่รอไม่ได้นะครับเพราะว่า
อ้าวแล้วเวลาพี่บอกล่ะ บอกแบบเนี้ย
ก็ก็ให้เราต้องบอกเนี่ยให้เราไม่ได้ให้เราออกสื่อทั้งวันนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราออกสื่อทั้งวันเราก็จะพากได้ไงถูกไหมครับคราวนี้มันเป็นไปได้ยังไงที่เราจะมาพากทั้งวัน
อืม อืมอ้าวแล้วแล้วบอกตามพี่ตอน
มันเป็นไปไม่ได้
สิบเอ็ด โมง แล้วตอนเย็นแตกต่าง
ใช่ตอนสิบเอ็ดโมงก็ทันตอนสิบเอ็ดโมงเราก็บอกไปแล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเราก็บอกไปแล้วถูกไหมครับแต่ไปฟังเทปเมื่อวานตอนเย็นก็จะบอกไปแล้วว่าขา short ต้องระวังขา long เนี่ยมันเกิดสัญญาณ long ขึ้นมาแล้วถึงเก้าเจ็ดหนึ่งจุดสองคือจะบอกหมด
อ๋อค่ะ เออ ๆ ๆค่ะ
เอ่อถ้าถ้าถ้ามันมันเห็นเราก็จะบอกนะฮะ
แต่ตอน ตอน ก่อนเกิดเรื่องเราบอกไม่ได้ว่า
ใช่
เออ ตรงนี้จบแล้วเลิกอะไร มัน มันไม่ทันอย่างงั้นเหรอ?
เราเราบอกก่อนอยู่แล้วเราบอกก่อนอยู่แล้วว่าถ้ามันมันผ่านเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งจุดสองเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
long แล้วเมื่อวานมันก็ผ่านมาแล้วฮะแล้วแล้วระบบเราก็บอกต่อว่าเอ้ยถ้าถ้ามันผ่าน
อืม
เก้าเจ็ดแปดจุดสอง เนี่ยนะมันเป็นสัญญาณ stop loss ของขา short ที่ถือมายาวๆมันก็จะบอกว่าแล้วมันบอกต่อว่าไอ้ตรง เก้าเจ็ดแปดจุดเจ็ด เนี่ยถ้าคุณ stop loss ไปแล้วคุณก็ต้องใส่ long เข้าไปเลยเพราะว่ามันเป็นสัญญาณ long ครั้งแรกนะฮะของคนที่ถือยาวเนอะไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ
เออมันจะบอกเป็นระบบอ่ะเพราะว่า
เหรอโอ๊ย
ก็
ตาย
ก็เล่น ทีเฟกมันไม่ใช่หมายถึงคุณม่อนว่าทุกคนน่ะจะเล่นเทรนยาวบางคนเขาก็เล่นเทรนสั้นนึกออกไหมฮะ
ค่ะ อ๋อแล้วแต่ แล้วแต่คน
เออแล้วแต่คราวนี้คราวนี้แต่ระบบของเรามัน
เออ ๆแต่พวกที่แบบเล่นจะเอาเงิน เอาเงินนี่จะต้องทำ
เออมันไม่ใช่
อ๋อ เหรอ
ของเรามันบอกทุกกลุ่มเลยว่า
จะเอาตังค์เอาตังค์ กำไร ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ของคนเรามันจะของเราจะบอกทุกกลุ่มว่าคุณจะเล่นกลุ่มไหนก็ได้มันบอกคุณหมดนะบอกแบบนี้แล้วคุณก็ไปเลือกเอาเองว่าคุณจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็น่าน่าสนใจไหมล่ะ
อืม ก็ ก็น่าสนใจแต่แบบมัน
ใช่
คือ คือฟังพี่ ตามพี่แล้วมันมันเหมือนกับไม่ได้ไง
ใช่ เออแต่แต่ถ้าสนใจทำไงก็ลองกลับไปฟังเทปที่เราพูดเรื่องทีเฟกย้อนหลังไปเนี่ย
ค่ะ อือๆ
เราไปฟังย้อนดูว่าเออถ้าทำตามเนี่ยถ้าเราทำอะ
เออ ๆ
เออมันถูกมันได้ไหมล่ะ
อ๋อ เออ
ก็ปัญหาก็คือว่าเราไม่ทำไง นึกออกไหมครับ
อืมมันไม่รู้ไง
เออมันไม่รู้ขนาดบอกเนี่ยนะมันก็ไม่รู้แต่ถ้ารู้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยตามเอ๊ะเขาพูดอย่างนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้เป็นอย่างนี้อ๋อระบบมันเป็นอย่างนี้เราก็ไปซ้อมตามตามไปถูกไหมครับ
อือ ๆ เออๆ เออๆอ๋อ ค่ะๆอือๆค่ะเออๆ
อ๋อ ทีเฟกมันไม่ใช่เล่นบอกว่าพอมันจะ short แล้วเราก็ไปถอย short ถอย short กับมันไม่ใช่
เออ ๆ ๆ
ใช้วิธีของเราใช้ระบบ stop loss พอ stop loss แล้ว long สวนเข้าไปเลยเห็นไหมครับสมมติผมยกตัวอย่างนะครับคุณไป short มาเก้า เก้า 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 เจ็ด หก
ค่ะ
เก้า เก้า หก เก้า หก เก้าแล้วกันเมื่อวาน
อา
พอมันผ่านเก้าเจ็ดสองปุ๊บคุณ stop loss เลยคุณคุณ
ค่ะ
long กลับเข้าไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกคนนึงเขาถือมายาวจากหนึ่งพัน
ฮะ ค่ะ
แล้วแล้วก็พอมันผ่านเก้าอ่า เก้า เก้า เจ็ด แปดจุดจุดเจ็ดใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เขาก็เขาก็ lock profit แล้วก็ก็
อืม
long ปึ้งกลับเข้าไปเพราะเขาเล่นยาวไงเห็นไหมครับคนสองคนนี้ก็จะเล่นไม่เหมือนกันละถูกไหมครับ
อ๋อ เออ ๆ ๆ
คนที่ถือมาจากหนึ่งศูนย์หนึ่งหกอ่ะเขาต้องเขาต้อง lock profit ละเขาไม่ได้ stop loss นะเขา lock profit
อืม
ที่ที่เก้าเจ็ดเก้าผมยกตัวอย่างนะครับแล้วตอนนี้เขาถือ long ละ
ค่ะ ๆ
นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
โอ๊ย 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 โอเค
แต่คนเข้าใจว่ายังไงครับบอกว่าพอเขา long เข้าไปหรือ short เข้าไปเนี่ยเขาต้องปิด position ให้ได้กำไรเท่านั้น
อืม
เออซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในจังหวะที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่มันจะกลับขาเนี่ย
ค่ะเออ อา
มันไม่มีทางหรอกที่ใครจะไปรู้ว่ามันกลับตรงไหนแต่ตอนนี้เรารู้ว่ามันกลับเป็นขึ้นแล้วนะ
อืม ค่ะ อาๆๆ
นะครับ
ค่ะ ได้พี่ ก็ตลาดก็ปิดเหนือ พันห้าร้อยหก ไปอยู่ที่ พันห้าร้อยเจ็ด แล้วเนาะวันนี้
ก็ตรงตรงแนวต้านที่ยี่สิบห้าวันพอดี
แล้ววันจันทร์ยังไงอะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ก็วันจันทร์ยังไงก็มันมันบอกว่ามันขึ้นต่อ
อ๋อ
วันจันทร์มันบอกว่าขึ้นต่อแต่ห้ามเปิดโดดนะ
เปิดโดดยังไงคะ เปิดโดด
เปิดโดดมันถึงช้าเปิดมาเลยหนึ่งพันสิบสอง
ค่ะ
เออหนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองเปิดโดดเงี้ยปิดเลยเลิกเลยจบ
โอเค อา ๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
อ่ามันบอกมันมันจะบอกท่าเราแบบนี้คือนี่คือเทคนิคที่มันจะบอกเราแล้วเรากลับเราทำตามไหมล่ะ
ๆจำไว้อา อืม ค่ะ อืม ๆ ๆค่ะ
พอเราไม่ทำตามทีเฟกต้องทำแน่นอนนะครับแต่หุ้นถามว่าเราตัวไหนจะต้องทำแบบนี้ล่ะเพราะนั้นผมต้องบอกหุ้นมันยากไง
อืมๆค่ะ อืม
นะครับเพราะบางตัวมันสามารถขึ้นต่อไปได้บางตัวมันก็หยุดขึ้นบางตัวลงเลยนะฮะ
อืม เออ นี่ไอ ที ดี แดงเลย
เออใช่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม
แต่ดาแดงก็จะบอกว่าอ๋อ ไอ ที ดี มันพักฐานอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถคาดต่อไปได้ว่า
เออ
ไอ ที ดี มันจะวิ่งต่อขึ้นไปเก้าบาทไหมไง
อ๋อ
เราก็ไม่รู้เพราะว่าสมมติว่าถ้ามันขึ้นไปแค่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วมันจบละแล้วมันกลับขาลงละมันก็ไม่ได้หมายถึงว่า
ค่ะ
ไอ ที จะวิ่งสวนไปเก้าบาทไม่ได้นะ
เออ ๆ ๆ
เพราะตลาดตอนนี้มันเป็นแบบนี้อยู่ผมต้องบอกว่าหุ้นเนี่ยมันยากนะเพราะนั้นไอ
อืม ๆ
ที ดี ขึ้นมาแถวนี้แบ่งขาย
ค่ะ อา
แปดบาทห้าสิบแบ่งขายเก้าบาทขายหมดมันต้องทำแบบนี้ไง
อืม ๆ อืม ๆค่ะ
เพราะมันไม่มีใครรู้มันอยู่ที่ว่าเขาจะทำยังไง
อืม ๆ โอ๊ย ค่ะ แล้ว บี ที เอส ล่ะคะพี่
<laughs> อะไรนะ
บี ที เอส
หุ้น บีที
มี มีคนเข้าใจผิดอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์กันก่อน พี่นิพนธ์พูดคำว่า บี ที เอส เขาคิดว่าพูดหุ้น บี ที เอส ไอ้คำว่า บี ที เอส ของพี่นิพนธ์เขาเรียก
อ๋อไม่ถึงว่าเป็น Big Trade Size
เออ คนเขาเข้าใจผิดเขาถามในเฟซบุ๊กไง
อ่า อ่า Big เป็น Big Trade Size ไหมคือตลาดหุ้นไม่มีสัญญาณ reversal
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณที่แบบกลางๆอ่ะก็คือลองเข้าไปกลาง
อา โอเค ส่วนหุ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ล่ะ
ๆมันก็ขึ้นอยู่ไงโอเคไง
<laughs> เอาถามให้เขาหน่อย เขาถามมา
อ๋อก็ยังเป็นขึ้นอยู่นะฮะโดยมี
ต้นทุนเก้าบาทยี่สิบ ขายดีไหม
ขายดีไหมดูแนวต้านที่เก้าเจ็ดห้า
ถามให้แล้วนะ
ครับดูที่เก้าเจ็ดห้านะครับ บี ที เอส เป็น pattern ที่จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วนะ
รถไฟฟ้าเลยพูดคำว่ารถไฟฟ้าเลย
รถไฟฟ้า บี ที เอส ถือต่อได้เลยนะครับถือต่อไปสิบบาทเลยเนี่ย
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ใช่
ถือต่อไปเท่าไหร่นะคะ
อ่าก็ประมาณสักสิบบาทนะตัวเลขกลมๆนะครับถือต่อเขาถามเขาถามมาว่ายังไงพอแจ๊สเราก็เป็นเราก็ยังถือต่ออยู่นะ
อ่าสิบบาทนะคะ แล้วแจ๊สล่ะคะ อ่า อ่าอ่าค่ะ
อ่าตอนนี้ชนแนวต้านอยู่แถวๆเนี้ยอาจจะมีย่อวันสองวันนะ
ค่ะ
ก็ดูหกบาทแปดสิบนะ
อ่า
ดูไป
อ่ะ เรามาพูดปตท จี ซี ไหม
พี ที จี ซี ใกล้แล้วสิเจ็ดสิบสองอ่ะ
อืม
ใกล้ยังอ่ะ
ไม่รู้ก็นี่ถามไงถามถามตอบตอบเป็นหลักการมา
เห็นไหมหุ้นเขาลงกัน เซ็ตเขาลงไปอ่าตอนนี้เบรกหกสิบเจ็ดไปต่อไปก็ตรงแนวต้านต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เบรกแล้วเดี๋ยวผมดูเบรกเบรกหัวใหญ่ละนะครับเบรกหกสิบหกสองห้าโอเค
ยังไงต่อ
ต่อไปจะเป็นยังไงดูต่อนิดนึง
ค่ะ
แนวต้านต่อไปก็ไปดูที่หกสิบเก้าบาทห้าสิบนะครับ
เออ หกสิบเก้าบาทห้าสิบอุ้ยดูเขียนไม่เขียนเป็นหกสิบเก้าบาทห้าสิบ
หกสิบเก้าบาทห้าสิบก็เป็นแนวต้านย่อยนะครับหกสิบเก้าบาทห้าสิบเป็นแนวต้านย่อยดูแนวต้านใหญ่ๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แนวต้านใหญ่ๆก็จะอยู่ที่
มา มาหาทุนแล้ว
เจ็ดสิบห้าบาท
โอ้ยเกิน
แนวต้านใหญ่เลยตรงนี้ยังไงก็น็อก นะครับ
โอ้ยขอให้มันผ่านสองบาทก่อนเถอะ
ใช่
อ่า
ก็ดูหกสิบเก้า ห้าสิบทีหนึ่งเป็นแนวต้านย่อยๆแนวต้านย่อยไม่ถึงว่าชนแล้วก็อาจจะผ่านได้เลย
ค่ะค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเจ็ดสิบห้าเนี่ย
เหรอ
ไม่ผ่านแน่นอน
อ่ะ อ่ะมาดูอินทัชให้หน่อยเทคนิคเทคนิค
อินทัชนะครับ
อ่ะจิกพี่นิพนธ์ก่อนท้ายตลาดเลยหุ้นเผื่อเผื่อวันจันทร์
เทคนิคอินทัชเป็น sideway เฉยๆไม่มีอะไร
โอเค
กับอิทธิพลกับการขึ้นของตลาดรอบนี้
จ้ะ
เป็น sideway
ที เอ็มบี
ที เอ็ม บี นะครับ
ไหนๆก็ไหนๆเราถามให้หมดทุกตัวในโมดเอ็กทีฟเลย
ที เอ็มบีก็ตามเซตเลยนะครับขึ้นมา pattern ตามเซตชนแนวต้านเดียวกับเซต
เท่าไหร่สิบแปดห้า
สองจุดห้าแปด เนี่ยก็เท่าชนเส้นยี่สิบห้าวันเหมือนเซตเลยถ้าผ่านตรงนี้ก็จะไปเจอแนวต้านสำคัญนะครับ
เท่าไหร่คะ
สองบาทหกสิบหก
สองบาทไม่ เค ที บี ค่ะ
อ๋อ ทีเอ็ม
เคที
บี เหลือ เค ที บี
โอเคหมื่นเลยเค
อ๋อเมื่อกี้ที
ที บี กรุงไทยแบงค์ค่ะ
เอ็มบีนะ โอเคดูสัญญาณทาง วันนี้ดูแทบแผ่วๆนะก็ดูแนวต้านแค่สิบแปดบาทสามสิบเอง
อ่าได้ได้พอเก็บมาตอนสิบแปดถ้วนไง
นะครับ ใช่ใช่ ก็ยังดูอ่อนกว่าคนอื่นนะ
อ่า
เค ทีบี
อ่า
วันนี้มัน volume ไม่ได้เข้าเข้าตาม
ค่ะ อ่า
นะครับ
มีอะไรอีกอะ ที่ถามกันอยู่ ไอ อาร์ พี ซี หุ้น
ไอ อาร์ พี ซี ผมว่านะแถวๆนี้นะลงมาแถวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ฮะ
ผมว่าไม่มี downside แล้วล่ะนะฮะ
อ๋อจริงเหรอไม่บอกตอนสี่บาทล่ะ
downside อยู่ประมาณสามบาทแปดสิบสี่นี่แหละแท่งนี้ก็ก็น่าจะขึ้นต่อได้นะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
คือคือ คือ volume ไม่ได้ support การขึ้น
โอ้ไม่มีเลย
ไอ อาร์ พี ซี บอกว่ากำลังจะเก็บหุ้นรอบใหม่เพราะนั้นจะยืนอยู่แถวๆนี้อีกนาน
ต้อง อ๋อเหรอเออไม่ต้องรีบหรอกงั้นเอาหุ้นเอาตังค์ไปใช้ตัวอื่นก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบขึ้นมาขายลงมาซื้อดู volume อ่ะเว้นแต่วันไหน volume เข้าพรวดเยอะๆนะอันนั้นไปละนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้า volume ยังเป็นแบบนี้อยู่นะ
ข้างล่างข้างล่างไม่ต้องเข้าอ่า
ใช่ก็ก็ขึ้นมาก็ขายลงมาก็ซื้อเพราะ volume ไม่ได้
ค่ะ
support ของการขึ้นรอบนี้
ค่ะ อ่าแล้ว เอ โอ ที นะคะอันดับหนึ่งวันนี้
เอ โอ ที นะครับ
ค่ะอันดับหนึ่งนะคะห้าบาทวันนี้
เอโอทีเอา volume เข้าด้วยนะครับเบรกได้ไหมเก้าสามสามศูนย์แปดนะฮะ
วอลลุ่มดีด้วยโอ้โหเยอะนะสองพันล้านอ่ะ
ชนสามศูนย์แปดแล้วก็ volume มากกว่าน่าจะผ่านนะ
ค่ะ
น่าจะผ่านดูต่อไปที่สามหนึ่งสี่นะ
โอ้โหโอ้
ดูสามหนึ่งสี่ไปก่อน
อู้ใครได้มาสองแปดอ่ะ
ดูทีละ step นะฮะ
อ่าแจ๊ดถือ เอ โอ ที ถือ จี ซี ถือปตทเด้ง
ใช่ ใช่ขายตามแนวต้านนะว่าวิธีเทรดก็ต้องขายตามแนวต้าน นะครับแต่ไอ
อืม
เอ โอ ที น่ะมันไม่มีแนวต้านแล้วนะฮะ
ทำไมล่ะคะ
มันไปยืนเป็นขาขึ้น
อ๋อเหรอ
ใช่
คนมีก็ต้องปล่อยกำไร
มันยืนขาขึ้นเหมือนถ้ากลุ่มกลุ่มไอ อธิบายก็กลุ่มรับเหมาก็คือ Unique Construction ที่บอกว่ามันเป็นขาขึ้นอ่ะ
ทรงแบบนี้หรือเปล่าคะ
เออทรงเดียวกันเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูเทคนิคซิทรงยูนิคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ่าไปดู Unique นะฮะ Unique ที่เราบอกว่าเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะฮะเนี่ยแล้วมัน
ทรงเดียวกับเอโอทีเหรอคะ ยูนิคค่ะ
มันขึ้นไปสิบหกแล้วเห็นไหมมันเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูทรงว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า
อ่าไปดูเส้นเรียงเรียงไหมฮะ
อ่าเดี๋ยวดูแบบ
เส้นมันเรียงเห็นไหมครับ
ยูนิคคอนสตรักชั่น
มันเรียงจากเส้นเส้นเส้น moving สั้นมา moving ยาวแล้ววันที่มันเบรกขึ้นไปอ่ะมันมี
เออ
volume เข้าเห็นไหมครับ
เออทรงคล้ายกัน
หลังจากนั้นมันก็จะลอยขึ้นไปที่ high เดิมที่สิบหกบาทนะ
อ๋อ อ่าอ่า
สิบหกบาทเท่าไหร่ high เดิมมัน
ไฮเดิมสิบหกเจ็ด
แต่เนี้ยสิบหกบาทเจ็ดสิบเออมันจะมันจะลอยไปถ้าผ่านไปมันก็จะเป็นขาขึ้นยาวเลย
อืม อ๋อก็แอบมาเหมือนกันเนาะยูนิคมากดหนักลงหนัก
ใช่ ใช่ ใช่
อ่าก็เยอะเลยนี่ที่เรียงตับตับตับขึ้นมานะคะ
อืมอืม
อ่าอ่า โอเคอ่ะเดี๋ยววันอาทิตย์นะคะพี่นิพนธ์
ครับ
วันอาทิตย์เจอกันที่โรงละครอักษรานะคะ
ได้ครับ
แล้วก็รายละเอียดก็เผื่อขาดเผื่อเหลือนะคะพี่
ได้ครับ
เพราะว่าบางเรื่องบางราวที่พูดไปอ่ะมันก็นะ
อือ
พูดความจริงมันก็เป็นภัยกับตัวนะ
ต้องเตรียมไม่ถึงเตรียมมือปืนไปผู้คุ้มครองไปหรือไง <laughs> คงไม่ใช่มั้งเราคงไม่ได้ไปพูดอะไรที่ไปไปแบบทำร้ายใครไม่ใช่นิสัยเราอยู่แล้ว
ค่ะ เออนะนะ
นะเราพูดก็คงแบบว่าไป
อืม
ไปทำให้มันเห็นภาพแบบว่า
เออให้ให้เราเห็นภาพว่าเขาทำอะไรกันวิธีการเขาทำเป็นยังไง
เขาทำรายการแล้วเขา เขาก็ทำกันแบบเนี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยไปฟังกันนะ
ที่ไหนในโลกเขาก็ทำกันแบบเนี้ยเราไปคิดซื่อๆเองว่าไม่มีใครเขาทำแต่เขาก็ทำกันแบบเนี้ย
อ๋อ เออ
ทั่วไปที่ไหนเขาก็ทำแบบนี้คือถ้าตลาดหุ้นมันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะเออเออเออ
เอ่อตามมาตรฐานของแต่ละตลาดนะ
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยมาตรฐานสูงหน่อยมันก็ไม่รู้เยอะมากกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า
เออทำนองเนี้ยคงไม่ได้ไปว่าว่าเขาทำแล้วเขาผิดเขาเป็นโจรเป็นอะไรไม่ใช่
เออเออ มันมันไม่ใช่เพราะมันไม่มีใครผิดใครโจรในวงการเนี้ยมันมีแต่ว่าใครเขาทำแบบไหน
ไม่ใช่ ถูกถูก ถ้าเราจะได้รู้ว่าแล้วเราจะไปทำกับเขาไหม
อ่าเราเราตามกัน
เราชอบแบบนี้ไหม ลางเนื้อชอบลางยาเราชอบแบบไหน
ค่ะค่ะ
ถ้าเราชอบแบบนี้เราก็ต้องรู้เรื่องแบบนี้นะ เออเขาทำแบบนี้นะเราก็ต้องรู้เกณฑ์อ๋อถ้าแบบนี้เขาจะทำแบบนี้ออกข่าวแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอออย่างเงี้ยเออ
เออเออเออปล่อยข่าวออกมาวันนี้เอ้ยเตรียมข่าวอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยพี่นิพนธ์ก็จะไปบอกอย่างนั้นแหละ
เออใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เออเราก็ต้องไปถ้าเราเช็คข่าวเฮ้ยมันปล่อยข่าวมาเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนไหนวะราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะจับจ้องดูโอ้ยไอ้พวกนี้พอออกข่าวมาลงตลอดทางเลยไอ้นี่มันอะไร
อ่าอ่าอ่า แล้ว แล้ววิธีการปล่อยข่าวต้องยังไงเล่าให้ฟังได้เปล่า
อ่ามีปล่อยข่าวมันเป็นระบบเอออะไรทำนองนี้
เอออะไรเงี้ยไปเล่าในในวันนั้นแหละ
ใช่ ใช่
นะนะ <laughs> ไม่ต้องเตรียมเสื้อเกราะหรอกเดี๋ยวหายันใส่ให้
ได้ได้ได้ อ๋อผมไม่มีพิษเป็นภัยแล้วผมไม่กลัวอยู่แล้วไม่มีใครทำอะไรเราอยู่แล้วนะครับเพราะเราก็ไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ค่ะ
นะครับ ถ้าใครจะ
โอ้นี่พี่นิพนธ์เชื่อเปล่ารายการเรานะ
ครับ
โอ้โห ประเทศเพื่อนบ้านในลุ่มน้ำโขงอะดูรายการ Business Line กันอะสนั่นเลยเขาดูผ่าน
จริงหรือเปล่า
YouTube กับเว็บไซต์นี่แหละ
เหรอถ้าผมไป
ทักทายเลยเพื่อนบ้านที่ลาว
นี่ถ้าผมไปลาวนี่ก็ก็เป็นเป็นแบบว่ามีแฟนแฟนคลับดิ
เขา ใช่งงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็บูมตลาดหุ้นลาวนี่เขาบอกว่ามีขนเงินไปลงทุนลาวกันเพียบเลยเนี่ย
เออ อ้าวแฟน ไม่ขนเงินไปเพราะว่า
เออนี่รายการ Business Line ช่องสุวรรณภูมิเนี่ย
ไม่ใช่ ขนไปฝากกันเพราะที่ลาวดอกเบี้ยสูง <laughs> เขาออกกฎแล้วว่าห้ามขน
<laughs> ฝันดีนะคะคนลาวทั้งหลายน่ะเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวมีสัญจรกัน <laughs> โอ้ยตลาดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสัญจรไป
worldwide ไม่มีพรมแดนกีดกั้นแล้วล่ะโทรศัพท์คุยกันได้เลย
ใช่ใช่ อ่าได้ใช่
อยู่ไหนก็คุยกันได้หมดแหละนะฮะอุบลอุดรขอนแก่นน่ะนะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
เออนี่มีมีมีเขาบอกมาอุ้ยฟังรายการพี่ม่อนทั้งวิทยุทั้งทีวีเลย
อือฮึ
แม่ฟังจากลาวได้ขอบคุณนะ
ครับผม
<laughs> เจอกันวันอาทิตย์ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดี